สำนักงานปปท.ร่วมกับกรมที่ดินและสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกได้ผนึกกำลังเพิ่มประสิทธิภาพอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการและการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.พร้อมด้วยนายขจรเกียรติรักพานิชมณีอธิบดีกรมที่ดินและสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการและร่วมกันป้องกันปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ โดยพิธีลงนามนั้นจัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์พลาโซพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากทั้ง3หน่วยงานร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานอย่างพร้อมเพรียง บันทึกข้อตกลงฉบับนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการทำงานร่วมกันของทั้ง3หน่วยงานในการขับเคลื่อนระบบอนุญาตของทางราชการให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกและเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผมเองผมคิดว่านะครับว่า วันนี้ความร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจากพวกเราในส่วนของราชการเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เองเราได้รับความร่วมมือจากภาคประชาสังคม ภาคประชาชน เป็นอย่างมากนะครับ และสะท้อนขึ้นมาให้เห็นว่าที่ผ่านมานั้นเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นต่างๆ ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่หลังจากที่เราทรายหรือเราได้เซ็นลงนามความร่วมมือข้อตกลงกันในวันนี้ไปแล้ว ปัญหาทุกอย่างก็จะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี สิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ว่าจากนี้ไปเมื่อท่านติดต่อกับกรมที่ดินหรือเมื่อท่านติดต่อกับ EEC แล้ว ท่านจะได้รับความ สะดวกความสบายในการติดต่อ จากนี้ต่อไปครับ
นอกจากนี้นะคะทั้ง3หน่วยงานยังจะร่วมกันพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศด้านกฎหมายระเบียบและข้อบังคับต่างๆรวมถึงสนับสนุนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และจัดอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพิจารณาอนุญาต อีกทั้งยังจะร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้ถึงช่องทางบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service พร้อมเร่งรัดและติดตามการดำเนินงานให้สอดคล้องกับกฎหมายเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็วและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเศรษฐกิจและการลงทุนโดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะถือเป็นก้าวสำคัญของการผนึกกำลังกันระหว่างหน่วยงานรัฐเพื่อยกระดับธรรมาภิบาลในกระบวนการอนุญาตภาครัฐลดช่องว่างลดช่องทางการทุจริตและสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคธุรกิจนักลงทุนและประชาชนว่าการให้บริการของภาครัฐจะมีความโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นธรรมอย่างแท้จริง
งานของกรมที่ดินเป็นงานที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในการให้บริการในการอนุญาตเรื่องของที่ดินนะครับผมเชื่อว่าการที่มีการลงนามในวันนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่ท่านเลขาปปท.ได้กล่าวแล้วนะครับเกิดประโยชน์กับทั้งผู้ประกอบการนะครับนักลงทุนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อกรมที่ดินจะได้เกิดความเชื่อมั่นว่ามากรมที่ดินแล้วมาทำนิติกรรมมาติดต่อแล้วเนี่ยจะได้รับความสะดวกซึ่งในกรมที่ดินเองก็มีการพัฒนาเรื่องของการบริการนำระบบ e-service นะครับในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเราก็ได้รับรางวัล GECC ศูนย์ราชการสะดวกนะครับแล้วเนี่ยในเมื่อมีเสริมเข้ามาในการลงนามกับทางปปท.และก็ทาง EC ก็จะเกิดทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนมาติดต่อแล้วเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าการบริการดีแล้วถ้าได้บวกกับการที่บริการที่เป็นธรรมนะครับโดยเฉพาะที่ทางกรมที่ดินได้มีนโยบายเหมือนกันว่าการทำงานก็ขอให้เกิดมีความรอบคอบถูกต้องและก็เป็นธรรมถ้าเราสามารถดำเนินการได้บริการได้ดีและก็เป็นธรรมด้วยเชื่อว่าประโยชน์จะเกิดกับผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ